สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันในชั่วโมงที่ 12 นะคะ ของวันพุธที่ 15 กันยานะคะ มาพบในวิชาคณิตศาสตร์ของป.2 เหมือนเดิมนะคะ ครูสศิธรนะคะ หรือครูสินั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เรายังอยู่กันใน การเรียนรู้ที่ 5 เรื่องน้ำหนักอยู่นะคะเรื่องน้ำหนักหรือการชั่งนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะไปเรียนกันในเรื่องอะไรต่อนะคะไปกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ ทีนี้เรามาดูไปทีละ รูปกันเลยนะคะ การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะครูมีมะละกออันนี้ชั่งไว้หนักเท่าไหร่คะ6ขีด ทีนี้ หนัก6ขีดทีนี้6ขีด6ขีดหรืออะไรคะหรือ600กรัมนั่นเองเห็นไหมคะเข็มจะชี้จากเลข0มา6ขีดนะคะ6ขีดเราก็เรียกว่า6ขีดหรือ600กรัมนั่นเองนะคะเรามาดูรูปที่2รูปที่2มีหนังสือพิมพ์นะคะหนังสือพิมพ์หนักเท่าไหร่คะหนัก4ขีดหรือ400กรัมนะคะทำไมถึงหนัก4ขีดก็เพราะว่ามันชั่งจากเลข0เราก็นับมา1 2 3 4เราเข็มมันชี้ที่4ยังไม่ถึงเลข4นะคะมันชี้แค่ ขีดที่4เราก็เลยเรียกว่า4ขีดหรือ400กรัมนั่นเองนะคะเรามาดูต่อรูปที่3ทุเรียนหนักเท่าไหร่ทุเรียนหนัก มันเข็มมันชี้เลยเลข2ไปใช่ไหมคะ0 1 2ชี้เลยเลข2ไปทุเรียนหนัก2กิโลกรัมกับกี่ขีดคะมันเลยไปกี่ขีด1 2 3เลยไป3ขีดเพราะฉะนั้นทุเรียนหนัก2กิโลกรัม3ขีดหรือ2กิโลกรัม300กรัมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูความหมายกันนะ คำว่ากิโลกรัมกรัมและ ขีดนะคะเขาบอกว่ามันเป็นหน่วยการใช้ที่บอกน้ำหนักนะคะกิโลกรัมกรัมและขีดเนี่ยเป็นหน่วยที่ใช้บอกน้ำหนักเป็นอะไรคะเป็นกรัมส่วนกรัมกรัมเป็นหน่วยการชั่งของสิ่งของที่มีน้ำหนักเบานะคะ กิโลกรัมกรัมขีดเป็นหน่วยที่ใช้บอกน้ำหนักส่วนกรัมเป็นการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเบานะคะทีนี้คำว่า กรัมคำว่ากรัมเราเขียนย่อว่าอะไรคะก ใช่ไหมคะ ส่วนกิโลกรัมนะคะกิโลกรัมเป็นหน่วยการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะถ้าเป็นกิโลกรัมมันจะหนักมากถ้าเป็นกรัมมันจะเบานะคะทีนี้คำว่ากิโลกรัมกิโลกรัมเราก็เขียนย่อว่ากก จุดนะคะถ้ากรัมกรัมตัวเดียวใช้กจุดถ้ากิโลกรัมใช้กกจุดนะคะทีนี้ กรัมและกิโลกรัมเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกอะไรคะที่ใช้บอกน้ำหนักเป็นอะไรคะเป็นมาตรฐานใช่ไหมคะใช้บอกน้ำหนักเป็นมาตรฐาน ทีนี้นักเรียน กิโลกรัมกิโลอันนี้นะคะกิโลอันนี้ชั่งได้เท่าไหร่คะ ชั่งได้1กิโลใช่ไหมคะชั่งได้1กิโล เราก็อ่านว่าอะไร1กิโลกรัมใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะเข็มมันชี้ที่เลข1นะคะเพราะฉะนั้นมังคุดก็หนักเท่ากับ1กิโลกรัมนั่นเองนะคะทีนี้เรามา สรุปซิ เรา สรุปว่า น้ำหนัก1กิโลกรัม เท่ากับอะไรคะน้ำหนัก10ขีดนะคะ1กิโลกรัมก็เท่ากับ10ขีดต่อไป น้ำหนัก1ขีดมันก็เท่ากับ น้ำหนักเท่าไหร่คะ100กรัม หนัก1กิโลกรัมก็เท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ3สิ่งนี้3อย่างนี้จะเหมือนกันนะคะหนัก1กิโลกรัมก็เท่ากับ10ขีดนะคะ10ขีดก็ได้เท่ากับ1กิโลกรัม1ขีดเท่ากับ100กรัมนะคะ1ขีดขีดเดียวคือ100กรัมถ้า10ขีดก็คือ 1,000 กรัมเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น1กิโลกรัมเท่ากับ น้ำหนัก 1,000 กรัม นะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัมน้ำหนัก1กิโลกรัมจึงเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะก่อนที่เราจะไปทำการบ้านกันนะ เรามาเขียนน้ำหนักของสิ่งของที่กำหนดบนเครื่องชั่งที่เป็นกิโลกรัมและกรัมเรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะรูปแรกเราชั่งอะไรคะเราชั่งมังคุดได้เท่าไหร่เรานับซิ0 1 2นะคะได้2กิโลกับเท่าไหร่คะ1 2 3 2กิโลกับ3ขีดหรือเขาให้เราเขียนเป็นกรัมเราก็เขียนเป็นกิโลกรัมและกรัมเราเขียนเป็นขีดไม่ได้เราได้เป็นขีด1ขีดมันเท่ากับ100กรัมใช่ไหมคะ2ขีดก็ได้เท่ากับ200กรัมเพราะฉะนั้น3ขีดก็ได้เท่ากับ300กรัมเพราะฉะนั้นมังคุดอันนี้เราชั่งได้2กิโลกรัมกับ300กรัมนั่นเองนะคะเขียนเป็นกรัมนะคะอย่าเขียนเป็นขีดเพราะว่า โจทย์เขากำหนดให้เรากิโลกรัมและกรัมนะคะเรามาดูข้อ2ข้อ2เราซื้อข้าวมา1ถุงเราชั่งข้าวได้เท่าไหร่คะเรามาดูกิโล4กิโลกับกี่ขีดคะ1 2 3 4 5 5ขีดแต่เราไม่เขียนเป็นขีด นะคะเขาให้เราเขียนเป็นกรัมเราก็บอกว่า4กิโลกรัมกับ500กรัมนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ข้าวสาร4กิโลกรัม500กรัมนะคะแบบนี้นะคะข้อ3เรามาดูปูเราชั่งปูได้เท่าไหร่คะ5กิโลกรัมกับกี่ขีด5ขีด บอกแล้วว่าเราอ่านเป็นขีดแต่เราเขียนเป็นกรัม1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้น5ขีดก็เท่ากับ500กรัมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปูหนัก5กิโลกรัมกับ500กรัมนะคะเราเติมแบบนี้นะคะต่อไปเรามาดูข้อที่2กัน อันนี้ให้นักเรียนเขียนเข็มนะคะเพื่อชี้น้ำหนักสิ่งของที่กำหนดให้ เรามาดูข้อแรกเราจะชั่งอะไรกันนะคะมะม่วงเขากำหนดให้มะม่วงเท่าไหร่คะมะม่วงหนัก5กิโลกรัม500กรัมเราก็เขียนเข็มไปที่เลยเลข5ไปใช่ไหมคะ5กิโลกรัม500กรัมก็เลยไปกี่ขีด5ขีดตรงนี้นะคะเราก็เขียนเข็มใส่ไปตรงนี้ว่า5กิโลกรัม500กรัมแบบนี้นะคะข้อที่2ทุเรียน เขาให้ทุเรียน เขากำหนดว่าทุเรียนหนัก3กิโลกรัมกับ300กรัม3กิโลกรัมก็มาที่เลข3แล้วก็เลยไปอีก300ก็คือ3ขีดนะคะ1 2 3 3ขีดก็คือ300กรัมเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้นะคะเข็มชี้อยู่ตรงนี้ เลยเลข3มา3ขีดอ่านว่า3กิโลกรัม300กรัมนั่นเองนะคะต่อไป ต่อไปเรา ชั่งปลาเราชั่งปลาเขากำหนดปลาให้เราเท่าไหร่ปลาหนัก1กิโลกรัม800กรัมปลา1ตัวหนัก1กิโลกรัม800กรัมเราก็1กิโลกรัมไปที่เลข1แล้วก็เลยไปอีก8กรัมก็คือ8ขีด1 2 3 4 5 6 7 8ก็มาชี้ที่ตรง นี้นะคะ1กิโลกรัม800กรัมนั่นเองนะคะต่อไป ข้อ4เขากำหนดอะไรให้เรา เขาบอกว่า กุ้งแห้งหนักเท่าไหร่คะ500กรัมกุ้งแห้งหนัก500กรัม500กรัมถึง1กิโลหรือยังคะยังไม่ถึงนะคะ500กรัมก็คือแค่5ขีด1 2 3 4 5เราก็นับไปถึงขีดที่5แล้วเราก็ใส่เข็มลงไปกุ้งแห้งหนัก500กรัมหรือ5ขีดนั่นเองนะคะต่อไป ข้อที่5เขามีผักกาด หอมหนักเท่าไหร่คะ300กรัมผักกาดหอมหนัก300กรัม300กรัมหรือ3ขีดเราก็นับไป3ขีดนะคะแล้วเราก็ใส่เข็มลงไปว่าผักกาดหอมหนัก300กรัมตรงนี้นะคะต่อไป เรามาดู การคาดคะเนน้ำหนักกัน เรามาดูการคาดคะเนน้ำหนักกันนักเรียน ทุเรียนนะคะทุเรียนหนักประมาณ3กิโลกรัมคือการคาดคะเนนะคะการคาดคะเนก็คือการเดาเอานั่นเองนะคะเราเดาว่าทุเรียนเนี่ยมันหนักลูกเนี่ยมันหนัก3กิโลกรัมเสร็จแล้วเราก็เอามาชั่ง เราเอามาใส่ตาชั่ง ปรากฏว่าทุเรียน ลูกเนี้ยนะคะมันหนัก2กิโลกรัมก็คือการวัดน้ำหนักการวัดน้ำหนักก็คือการชั่งแสดงว่าเราคาดคะเนเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ3ลบ2เรา คาดคะเนว่ามันหนัก3แต่พอเราเอาไปชั่งจริงๆมันหนักแค่2เพราะฉะนั้นก็เอา3มาลบ2แสดงว่าเราคาดคะเนผิดไป1กิโลกรัมนะคะแบบนี้คือการคาดคะเนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูอีก ข้อหนึ่งนะคะ เรามีน้อยหน่า1ตะกร้านะคะ เราคิดว่าน้อยหน่าตะกร้าเนี้ยหนักประมาณ1กิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราคาดคะเนว่ามันหนัก1กิโลกรัมใช่ไหมคะเราก็เอาไปชั่ง เราไปชั่งกิโล พอชั่งปุ๊บเราก็ได้น้อยหน่า1กิโลกรัม500กรัมเห็นไหมคะ1กิโลกรัม500กรัมทีนี้ เราชั่งแสดงว่าเราวัดน้ำหนักได้1กิโลกรัม500กรัมจากที่เราเดาว่ามันหนัก1กิโลกรัมทีนี้เรามาดูว่าเราคาดคะเนผิดไปเท่าไหร่นะคะ เราก็เอากิโลกรัมกับกรัมมาตั้งแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราได้น้อยนา ที่เราชั่ง1กิโลกรัมกับ500กรัมเราคาดคะเนไว้เท่าไหร่เราคาดคะเนไว้1กิโลนะคะ1กิโลแต่ กรัมไม่มีนะคะเราก็ใส่0ลงไปเสร็จแล้วเราก็เอามาลบแบบนี้นะคะเอา0ลบ0ได้0แบบนี้นะคะ0ลบ0 0ไม่มีตัวลบชักลงมา5ชักลงมา1ลบ1ก็เหลือ0ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นใต้แบบนี้แสดงว่าเราคาดคะเนคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ500กรัมแบบนี้หรืออะไรคะหรือคาดคะเนน้ำหนักคาดเคลื่อนไป5ขีดนะคะ500กรัมหรือ5ขีดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเนี่ยการคาดคะเนนะคะหรือการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมก็น่าจะ จบเพียงแต่เท่านี้เดี๋ยวเรามาดูการบ้านนะคะการบ้านวันนี้ครูทำไปให้ดูแล้วให้นักเรียนไปทำเองนะคะให้นักเรียนไปทำเองเดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันว่าหน้าไหนนะคะ การบ้านในเล่มนี้นะคะก็จะอยู่ในหน้า159 161นักเรียนไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีกิโลชั่งนะคะให้นักเรียนทำแค่หน้า159แค่นั้นเองสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีการบ้าน1หน้า159 2ข้อข้อ1ใหญ่นะคะ1ถึง3ข้อ2ใหญ่ก็คือใส่เข็มตาชั่งนะคะข้อ1ถึงข้อ5นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เรามาพบกันใหม่ในวันพฤหัสที่16นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ